ที่8ครับ ขบวนที่4ต่อไปขบวนที่5ครับ
เชิญขบวนอื่นๆของทาง บ้านหนองแกน้อยครับเชิญ
หมดสนี่บอก โอเคหมดแล้วโอเคครับ เคลื่อนทัพเข้ามาขบวนที่5ครับ ของพี่น้อง หมู่12บ้านสร้างบกครับของท่านผู้ใหญ่อุทิศสุขเจริญ
บ้านสร้างบก หมู่12นะครับ เชิญ
และ
เคลื่อนขบวนครับ
ของ นางจันทการ สุทธิวงศ์ชัยครับ รู้จักกันในนาม
สตรี
สอบต.บัวลอยเสาคำครับนำพี่น้อง หมู่12เข้ามาครับ ของท่านผู้ใหญ่อุทิศนิเจริญครับผู้ช่วยจุลรัตน์พานีครับ ผู้ช่วยสำลิดบรรเทา นะครับเดินทางเข้ามา พร้อมกับ สุดสวยครับ
โอ้
คุณครูขวัญใจผมก็มาครับสวัสดีครับที่รักสบายดีไหม
แม่ผักแดงแม่ผักแดง เอาเด้อครับ
โอ้ กิ๊กเก่าผมเมื่อ20 ปีที่แล้วครับ
เอามาปั้นเด้อหมดแดงไข่หมดแดงเหรอแม่
หยอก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  เราเป็นคนปวดมาหาแง่ใครมาแดงบอก
โอ้แง่ถึงมองเลย
พี่เท้าโอเคครับพี่น้องหมู่
แง่เอาเชือกเขียวนั่นน่ะ
10นะครับผู้ถือป้ายนันทิชาใจหารนะครับ ผ่านพุ่มนพเก้ากลิ่นเจริญพรนภาพาหารพระบรมฉายาลักษณ์ครับ ภูรินทร์คงหารครับปนัดดาเพื่อทอง และผู้ถือป้ายขบวนนางรำครับยานิสาอยู่เย็น นะครับขบวนนางรำถือป้ายเข้ามานี่คือจากหมู่12ครับ ของท่านสปต.บัวลอยเสาคำหรือสปต.จันทการสนธิวงศ์ชัยในปัจจุบัน
โอ้คนนี้ขันนาขันแปด
ปรบมือให้กับการแสดงของหมู่12ณ บัดนี้ครับ
โอ้ขอไม่บอกครับ
โอ้ ครับ ดูพี่น้องหมู่12เราครับ ป้ายขบวนรำ นะครับยานิสาอยู่เย็นลง รับชมความสนุกสนานจากพี่น้องณบัดนี้ครับ
น้องเอ๋ย ตกมาหลายปีนี่น้ำบ่ดีดอกคือเก่าแท้หนอ คนบ่ห้ำดอกหน้าเขาตายแหล่งแม่นบ่ยัง ปูปลาในวังน้ำเคยหากระแป้งเป่าแท้ดี คิดเห็นเด้คิดเห็นคำพ่อแม่เว้า พากันเต่าว่าหักษาไว้เด้อ ตกมาเดือนหกลวงใหญ่ฝูงตาย่ายเอินตุ่มไผ สิเอาไก่ไปเลี้ยงบ้าน ปูตาเจ้าให้หักษา ปูหลวงอุดมเด้อผู้ข้าย่อสมมาพระเขาปู นี่ผู้บุรีพันยาพร้อมเหล่ากองว่าไก่โต สาเธอพ่อปูเจ้ากินให้อิ่มกินให้พี่ท่อละนี่ลังลงฝากข่าวถึงแถนเจ้า ให้ฝนห้ำหน้าเข่าแผ่นดินกี่หินแห เสียงข้างไกลมันใจแท้ปีนี้สิฝนดี บุญบังไฟตำบลหนองบัวบานเฮ้าปีนี้สัญญาณสี่ถึงแขนทอถวยนั่งฟอนน้ำนอขอฝนลังจากฟ้าปัสอะไรว่าซุ่มเย็นแน่เถินเจ้าค่ะ
ครับเป็นการบอกกล่าวผู้ที่อยู่ไกลออกไปบนฟากฟ้าครับ เอาละครับ ตาอยากกระพริบครับพี่น้องหมู่12มีดีๆมาให้ดูครับ เป็นการบอกกล่าวนะครับ หาเธอมาอีกลูกเธอมาอีก แต่ตัวเล็กๆน่ารักครับ โอ้ย <laughs> คนสวยในดวงใจ <laughs> นะครับปรับขบวนกันแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับรับชม ชุดการแสดงครับของพี่น้อง หมู่12ชุดที่มีชื่อว่า เสริงบั้งไฟประยุกต์ครับ โอ้ <laughs> โอ้อยากมีลงเอาห้างหมดแดงมาให้เรา นายกต้องคือไปเปลี่ยนเราสิแสดงกันบนนายก เสริมบั้งไฟประยุกต์ครับ ผู้ฝึกสอนชุดนี้ครับคุณรัชริศสาขากิจ เอาเสียงขึ้นแน่ได้บ่ ให้จังได ผู้ขาหูหนวกบอกว่าเลยได้ยินคอยคอย ใช้ผู้แสดงนะครับ เป็นหญิงล้วนๆทีเดียว จำนวน 20 ท่าน นี่คือลำเซิงประยุกต์ลำเซิงบั้งไฟประยุกต์ครับ เป็นการรำเงียบๆครับ หรือไม่เงียบผมพูดว่าผมก็ว่าแล้วคือรำจอบรำเดี๋ยวมี เร่งขึ้นแน่จักหน่อย ด้านข้างๆนี้เป็น กลุ่ม เพื่อสนับสนุนการรำ คล้ายๆเป็นการบอกให้ถึงให้ ท่านผู้ชมได้รับรู้ว่านี่คือวิถีชีวิตของคนอีสาน โอ้มีบั้งไฟนะ อ๋อ ครับดูรำเซิงบั้งไฟประยุกต์ครับ สร้างบกมีเจ้าเงาะมาด้วย แต่ราคาก็ถือว่าแพงนะเจ้าเงาะ ถ้าเป็นเจ้าทุเรียนใน200 300 กิโล เจ้าเงาะ เดี๋ยว รับเสร็จจะถอดรูปให้ดูว่าอย่างนั้น นายกกับใส่สุดพะโล่งแบบโลบานเบา <laughs> ก็ดีไงนายกแบบนี้โอ้ง่ายๆมาก ไม่ยึดติดกับหัวโขนที่ท่านสวมให้เป็นนายกแบบนี้เราต้องแบบนี้ก็แบบนี้นี่แหละครับชีวิตที่ง่ายๆที่สุดของนายก <laughs> ไปล้างห้องน้ำอยู่โรงเรียนพวกที่มาขายของเอิญนายกว่าฮัลโหลฮัลโหลหมด <laughs> นายกได้ตำแหน่งใหม่เลยเมื่อวาน อ๋อ <laughs> โอ้วันแหละมาดิ ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหเจ้าเงาะ เจ้าเงาะติดแห โอ้โห โอ้ เจ้าเงาะว่าบ่ได้ ปลาตัวใหญ่ผลของหน่อย เอาละครับดู ชุดสนุกสนุกครับ ชุดสาวแหล่ติด อ้าวสาวแหล่ติดแล้ว เอาละครับเป็นชุดสนุกสนุกของพี่น้องชาว หมู่12ครับของท่านผู้ใหญ่ อุทิศสุขเจริญนะครับ ท่านผู้ช่วยนางสาวจุฬารัตน์ธานี ครับคุณสำริดบรรเทานะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็ ประธานอสมครับคุณจันทการสุทธิวงศ์ชัย เราจะถนัดเรียกท่าน อบต.บัวลอยแล้วก็ง่ายกว่า <laughs> ถือว่าเป็นสตรีของหมู่12แหพอแตกว่าเต้าเยี่ยม มีแล้วครับ ผู้ใดว่าแหลุงเยี่ยม <laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีมีสุขทุกคนนะครับ เจ้าก็อายุจากหัวผู้ใดเหรอ <laughs> ส่วนคนใส่หมวกกิ๊กตลอดกาลผมครับ คุณครู <laughs> หลงสื่อว่าสื่อคุณครู คุณครูสมบูรณ์ โอเคครับ เครื่องเสียงจะเบาไปนิดหนึ่งหรือยังไงเนาะหรือเอาสเต็ปนี้
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากหน้าเวลาหักมาไหล บ่อยากจากเจ้าเวลานั้นหักด่วนมา ลูกหลานชาวบ้านสร้างบกหมู่12ร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ประจำตำบลหนองบัวบาน สมมาภาคควรแล้วลูกหลานขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
โอเคครับ
บ
ขอเสียงปรบมือให้กับ ทีมของหมู่12กำปั่นทั้งบกนางรำครับนางรำมาเข้าแถวตรงนี้ก่อนครับนางรำ นะครับโอเค นี่คือวิถีชีวิต ที่พอเพียงของพี่น้องให้นางรำครับการแสดงเสร็จสิ้นมาเข้าแถวตรงนี้ครับหน้ากองบริการครับ มาเข้าแถวตรงนี้ครับมี มาเข้าแถวกันทุกคนเลยครับ